สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้ผมจะพามาตะลุยสต็อกหลังร้านของสามเหลี่ยมออโต้นะครับ ต้องบอกว่ารถของสามเหลี่ยมออโต้นะครับมีให้เลือกมากกว่า 400 เกือบเกือบ 500 คันนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อแน่นอนครับ ทั้งเก๋งกระบะ 7 ที่นั่งนะครับ รถตู้ก็มีนะครับ ข้างหลังส่วนมากจะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็เป็นรถกระบะนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสต็อกหลังร้านแล้วกันนะครับ รถของเรานะครับ รับประกันโครงสร้างทุกคันนะพี่นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับไมล์แน่นอนครับ รับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นให้นะครับนำแบงค์10มาแลกรับส่วนลด 100,000 บาทนะครับสมมติลดราคาคันนี้ 500,000 มีแบงค์10มารับส่วนลด 100,000 พี่จะได้ซื้อราคาเพียงแค่ 400,000 เท่านั้นเองนะครับ ออกรถ 10 บาทนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับ เอกสารครบวันเดียวอนุมัติรอรับรถได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ผมจะพามาชมหลังร้านเลยกันครับ ว่าจะมีรถอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งโน้นก่อนนะว่า เริ่มต้นจากกระบะด้วยกันครับ จะมีทั้งสองข้างนะครับ มีรถเก๋ง มีรถกระบะนะครับ จะเป็นสต็อกที่จอดหลังร้านนะครับ ส่วนมากเราถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์สดอย่างเงี้ย จะเป็นสต็อกรถที่อยู่หน้าร้านนะครับ แต่ว่าวันนี้มีจอดอยู่หลังร้านเต็มเหมือนกันนะครับพี่นะ แต่ว่าไม่เคยได้มาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูก่อนแล้วกันว่ามีรถอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ กับตัวแรกครับผมเป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9 X Series นะครับ มีทั้งโฉมใหม่โฉมเก่านะครับ อันนี้เป็นโฉมปี 2018 ครับ หน้า Stealth นะครับ ฝากระโปรงดำคาร์บอนนะครับ คันนี้เหมือนเคยรีวิวไปแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ พร้อมจัดทรงลงแม็กให้เต็มระบบทั้งคันนะครับ รับประกันคุณภาพทุกคันครับพี่ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับไมล์แน่นอนรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนครับ มีให้เลือกทั้งสีดำและก็สีขาวนะครับ หน้า Stealth หน้าใหม่ปี 2020 21 ก็มีนะครับด้านฝั่งนี้ครับ เป็น 4 ประตูยกสูงนะครับ เป็นเชฟโรเลตครับผม อันนี้ได้ตัวท็อปไปขับเลยนะฮะนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ออกใหม่ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้จะโปรโมชั่นให้เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ เชฟใครไม่กล้ารับประกันแต่ผมรับประกันให้พี่นะครับ การันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับไมล์แน่นอนรับประกันซื้อคืนนะ ย้ำนะครับ รถของสามเหลี่ยมออโต้คัดเกรดมาทุกคันนะครับ รถเกรด A ทุกคันนะครับ เหมือนคันนี้เลยครับ Toyota Veloz นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฉมปี 22 นะครับ ได้สีขาวไป ผมมีให้เลือกทั้งสีขาวและก็สีดำนะครับ ปี 22 นะครับ ไมล์20,000 30,000 แค่นี้เลยนะครับ ไมล์หมื่นกว่านะครับ ออกใหม่ 900,000 กว่าบาท วันนี้เหลือเพียงแค่ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ จัดไปนะฮะ Isuzu D-Max 1.9 X Series นะครับ อันนี้เป็นตัวหน้าโฉมปี 20 ขึ้นไปนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ LED ไฟตัดหมอกนะครับ ครบเลยนะฮะ หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับ แม็กอลอยโรงงานพร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ ชุดเดิมโรงงานทั้งหมดครับพี่นะยังไม่มีแต่งเพิ่มนะครับคันนี้เพราะว่า X Series มันเป็นรถที่แต่งมาให้อยู่แล้ว แค่ชุดเดิมโรงงานก็หล่อสุดๆไปเลยนะครับพี่นะ คันนี้จะไปกับสีดำนะครับอ่ะเป็นกระบะแคปยกสูงนะครับ อันนี้เป็น Toyota Revo ครับโฉมปี 18-19 จะเป็นโฉมนี้ครับ เป็น Prerunner ยกสูงนะครับชุดเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ รับประกันโครงสร้างนะ อันนี้ออกใหม่ 700,000 กว่าบาทครับ วันนี้มาหาผมนะครับ เหลือเป็นแค่ 400,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับ จัดไปพร้อมกับกระบะนะครับ อันนี้เป็นกองทัพ MG แล้วกันนะครับ มีจอดเพิ่มเติมอยู่นิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ กระจังหน้า minor change นะครับ กระจังหน้าตัวใหม่นะครับ โครเมียมใหญ่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้เหลือ 200,000 กว่าบาทครับ ออกใหม่ 600,000 นะ วันนี้เหลือไปแค่ 200,000 กว่าบาทนะครับยกสูงครับ ออกใหม่ 6-7 แสนครับ เหลือเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทแล้วกัน ตัวยกสูงนะครับ ฝั่งนู้นเป็น 4 ประตูนะฮะสีเทาดำนะครับ อันนี้ก็ 4 ประตูเหมือนกัน ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ สวยๆเลย อันนี้เป็น Isuzu D-Max 4 ประตูนะครับ สีเทาแลมโบนะครับ 1.9 นะครับ ตัว LDA นะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านิดนึงนะครับ สวยงามมาก นี่ฮะ เป็นสีเทาแลมโบนะครับ สีใหม่นะครับ สียอดนิยมเลย ก็ได้ว่าสียอดนิยมเลย สียอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้เป็น 1.9 LDA นะครับ ไปที่อื่นได้ตัวโลครับ มาหาผมได้ตัวท็อปนะฮะ ถ้าตัวนี้ออกใหม่ก็ 800,000 กว่าบาทนะครับ แต่วันนี้ซื้อกันเพียงราคา 600,000 กว่าบาทครับนะฮะ เท่ากับรถ 4 ประตูตัวเริ่มต้นตัวเตี้ยล้อกระทะนะครับ แต่พี่ได้ตัวท็อปยกสูงไปขับนะมาต่อกันครับ อันนี้X Series เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้เป็นแคปไปนะครับ เหมือนตัวนี้ก็เป็น 200,000 กว่าบาทครับ D-Max นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นกระบะ Ford นะครับ Ford Ranger เป็นตัวท็อปนะครับ XLT เกียร์ออโต้นะครับ จะมีให้เลือกหลายสีอยู่นะให้เป็นตัวนี้นะครับ มีสีเทา สีขาว สีดำ สีแดง สีน้ำเงินนะครับ นี่กระจังหน้าเปลี่ยนมาให้ใหม่ละ เป็นตัวม้าแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ไฟหน้าตัวท็อป ออปชั่นเหลือๆครับ Ford เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องบอกว่า 1 แบรนด์ที่ขับดีมากๆนะครับ ช่วงล่างดี โครงสร้างดีนะครับ ขับนิ่มมากๆ เข้าโค้งไม่ต้องห่วงครับพี่นะฮะ หักเท่าไหร่ก็ไม่พลิกนะครับ Honda Civic 1.5 Turbo RS นะครับ คือตัวท็อปสุดเลยนะครับ อันนี้ออกใหม่ล้านกว่าบาทครับ วันนี้มาหาผมวันนี้เหลือเพียงแค่ 800,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับโฉมปี 19 20 ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ Mazda 2 นะครับ สวยงามราคาแสนกว่าบาทครับพี่นะครับแสนกว่า อันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ 1.5 RS นะครับโฉมปี 20 เป็นตัวสุดท้ายก่อนจะเลิกผลิตนะครับโฉมนี้คือโฉมล่าสุดแล้วของ Jazz นะครับ ถ้าไปออกใหม่ไม่มีขายนะพี่นะครับ มีมือ2เท่านั้นแล้วก็หายากมากด้วย เป็นรถยอดนิยมเจ้าตลาดของวัยรุ่นแล้วกันครับ เป็น Honda นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะ มาต่อครับ Mitsubishi Triton นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่นะครับ หน้าหล่อเขาเรียกว่าหน้าหล่อนะครับ ออกใหม่ 700,000 กว่าบาทครับ วันนี้เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นตัวหน้าเก่ากว่านี้ก็ 200,000 300,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 5,000 กว่าตลอดสัญญานะครับไททันอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวยกสูงเป็นไททันพลัสนะครับ ได้ตัวยกสูงไป อันนี้ก็ 300,000 กว่าบาทเหมือนกันครับ ผ่อน 5-6,000 ตลอดสัญญานะครับ นี่เป็นอีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าเก่ากว่าหน้าเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวก่อน นะ แล้วก็ Ford Ranger Cab ยกสูงนะครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยนะ Ford นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่นะครับ สีน้ำเงิน อันนี้จะมีสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับ สีขาวก็มีด้วยนะครับ เป็นกระจังหน้าโฉมใหม่นะครับ ไฟหน้าแบบตัว C แบบนี้นะครับเหลือเท่าไหร่ตัวนี้ 500,000 กว่าบาทนะครับ ออกใหม่ 7 รถประมาณปีหนึ่ง นะครับ สีสวยเลยนะมาฝั่งนี้บ้างนะครับ เนี่ย Isuzu D-Max นะครับ อันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ แต่เป็นเตี้ยแบบเดิมนะครับ จะไม่เตี้ยมาก ยังไม่โหลดมานะครับ เป็นตัว LDA นะครับ สวยๆเลยนะ ตัวนี้สีดำนะครับ เป็นชุดเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ รถของเรานะครับจะมีทั้งแบบเดิมและแบบแต่ง ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะเลือกแล้วกันครับ ว่าชอบแบบไหนครับ นี่ถ้าแต่งก็ประมาณนี้เลยฮะ จัดทรงลงแม็กให้นะครับ พร้อมสเกิร์ตลงท่อลั่นๆให้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น Toyota Revo ครับ สวยเอาอันนี้เป็น D-Max อยู่ 1.9 นะครับ สวยไม่สวยดูเองพี่นะครับ สเกิร์ตนะครับ รอบคัน แม็กนะฮะ สีดำแดง แต่งมาให้แล้ว สวยมากนะครับ ตัวจริงสวยมาก รถคันนี้เป็น 1.9 ปี 22 23 ประมาณนี้เลยนะครับไททันยกสูงครับ อันนี้เป็นตัวหน้าใหม่ นะครับ ราคาก็เหลือ 400,000 กว่าบาทครับ ตามนั้นครับพี่ ตามท้องเรื่องเลยได้หน้าหล่อไปด้วยนะครับ ฝั่งนี้ครับเป็น Toyota Revo นะครับ เป็นแบบมีคอกให้ด้วยนะ เป็นตัว Z นะครับ นี่พร้อมแต่งให้รอบคันนะครับ สวยๆเลย อันนี้เป็นตัวหน้าใหม่นะครับ หน้าหมูป่า กระจังหน้าโครเมียม หน้าใหม่แบบนี้เลยนะครับ เหลือประมาณ 400,000 กว่าบาทเหมือนกันนะครับ สวยๆ ออกใหม่ 6 ครับ วันนี้เหลือ 4 รถประมาณปี 2 ปีเท่านั้นเองนะครับเชฟโรเลตนะครับ อันนี้เหลือ 200,000 กว่าบาท ผ่อน 4-5 พันตลอดสัญญาพร้อมแต่งให้ด้วยรอบคันนะครับอ่ะใครชอบคันไหนบ้างครับพี่อย่าลืมแคปหน้าจอและทักบ้านเขียวเข้ามานะครับ @222A หรือโทรมาเลย 095 198 9916 นะครับ ผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการนะครับ ก่อนจากลากันไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้รับชมอีกนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ